สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้หนุ่มน้อยเสียงหวานไม่เคยที่จะหยุดพัฒนาตัวเอง เพื่ออยากส่งความสุขความสนุกให้กับ FC แฟนคลับแม่ๆทุกท่านได้รับความสุขกันอย่างเต็มที่น้องซุ่มซ้อมอย่างหนักก่อนขึ้นแสดงคอนเสิร์ตเพื่ออยากให้งานนี้ออกมาดีที่สุดจากการโพสต์ของแม่เดือนพร้อมชมหนุ่มน้อยคนนี้ด้วยนะครับมีข้อความว่ายังไม่เก่งต้องขยันฝึกซ้อมสักวันเก่งแน่นอนนางขอมาซ้อมกับพี่ๆแดนเซอร์เองเลยจ้ารักและชอบคนขยันบอกตรงๆแพ้คนขยันอยากส่งเสริมอยากให้เก่งวันที่ 20 นี้พบกับลีโอวงกรัดแบนและแดนเซอร์ที่โรบินสันบอวินชลบุรีโชว์ 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาแม่เพ็ญก็มีโพสต์ด้วยเช่นกันนะครับว่าขอบคุณนางที่อยากพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านนะคะสู้ๆนะเม่งอาทิตย์โสดาริโอและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโพสต์ดีๆนะครับเกี่ยวกับการพัฒนาไปอีกขั้นของน้องลีโออธิปสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพ็ญแม่เดือนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ